วันนี้แหละจะเป็นวันของกูที่จะได้ล้างแค้นให้ตระกูลของกู ALEX หลังนี้แน่ใช่ไหม
บ่แม่นครับ ผมหลงทาง
อ้าวแล้วมึงให้กูพูดพร่ำๆอยู่คนเดียวทำไมวะ
ก็ผมจะจอดเบิ่ง GPS ได้ซื้อแหม
โอ้ยไม่ต้องมาพูดเลยไปไปรีบไป 25 ปีที่กูคอยรอ
รอคอย
เออรอคอย นั่นคงเป็นรุ่นลูกหรือไม่ก็ญาติของมันมันกบดานอยู่ที่นี่มึงมั่นใจแล้วใช่ไหม ALEX ว่าเป็นที่นี่
มันบ่แม่นครับลูกพี่
อ้าวแล้วมึงจอดทำเพื่ออะไรเนี่ย
ผมลงมาซื้อน้ำครับลูกพี่
โอ้ยห่าเอ้ยกูก็นึกว่ามันอยู่ที่นี่
บ่แม่นครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย ก็ไม่บอก
แล้วลูกพี่ไม่คือมาถามซะนะ
อ้าว คือต้องให้กูถาม
เออ
คือกูไม่ถามกูผิด
เออกูลูกพี่มาถามเนาะ
เออกูขอโทษกูขอโทษกูผิด
ขึ้นมาอยู่รถกูนะลงมาหาแตกอย่าง
ใครเป็นหัวหน้ากูวะเสียเวลาชิบหายห่าเอ้ย
เออลูกพี่ เราไปชาร์จแบตกันเลยบ่
เออมึงรีบขับไปเถอะ
แต่ว่าอันห้องสากแบตครั้งสุดท้าย5 วันที่แล้วเนี่ยลูกพี่
เออนะมึงรีบขับไปเถอะรถดีพอ S05 มันอึดทนทานมันประหยัด
มันประหยัดขนาดนั้นเลยวะลูกพี่
ก็รถดีพอ S05 มันเป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าช่วยให้ประหยัดโคตรๆไง
แม่นวะลูกพี่
มึงไม่ต้องมาถามเยอะมึงรีบขับไปเถอะไป อย่าบอกนะว่ามันหนีมากบดานอยู่ที่นี่ไอ้เล็กมึงมั่นใจแล้วใช่ไหม
บ่แม่นครับหัวหน้า ก็เมื่อกี้นี่ผมมาแวะซื้อเครื่องข้างทางมาผมก็เลยซื้อมาให้ญาติผมบ้านญาติผมอันนี้นะ
โอ้ยแล้วมึงให้พวกกูออกรถมาทำไมฮะ
แล้วลูกพี่คือมาถามซะนะ
ให้กูถามอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยมึงก็ไม่ได้เรื่องมึงทำอะไรเป็นไหมฮะธุระมึงตลอดเลย เป็นเรื่องของมึงโอ้ธุระมึงตลอดไม่ใช่ธุระกู ให้กูลงมาทำไมก่อนให้เสร็จสักทีนะให้เสร็จสักที
กูผิดอีกแล้ววะนี่ก็กายทางมากกูจะมาแวะหาพี่น้องกู
มึงไป
เออแป๊บเดียว
โอ้ย มึงพร้อมไปได้หรือยัง
ไปได้แล้วครับแต่ว่าลูกพี่จะไปชาร์จแบตก่อนเลยบ่
มึงเป็นอะไรนักหนากับการชาร์จแบตของกูวะ
ก็ผมกลัวแบตเตอรี่มันจะเบิด
ก็กูบอกมึงแล้วไงว่าดีพอ S05 มันประหยัดแบตเตอรี่
โอ้โหพูดโกหกมันผมเป็นเด็กดอยนี่เนาะมันจะเป็นประหยัดอีกอย่างขนาดนั้น
ทำไมมันประหยัดขนาดนั้นนั่นหรอก็เพราะรถดีพอ S05 คือรถที่ดีพอมันถึงได้ชื่อว่าดีพอถ้ารถไม่ดีพอก็คงไม่ชื่อว่าดีพอหรอกมึงเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วลูกพี่สุดยอดมากประหยัดแถมดี
เออมึงเลิกพูดมากได้ละรีบขับรถออกไปสักที
ได้เลยครับลูกพี่
มึงใคร มึงเพื่อนใครเพื่อนมึงไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนผมครับผมก็นึกว่าเพื่อนลูกพี่
ผมไม่ใช่เพื่อนกู
มึงเป็นใคร
มึงใครก่อน
ออสครับ
มึงไม่พูดเลย
ออสครับ ผมแค่จอดดู ผมแค่จะจอดดูรถเบอร์ <laughs> เหี้ยอะไรวะ ผมแค่จะจอดรถดู
GPS เฉย
ผมแค่จะจอดรถดู ผมแค่จะจอดรถดู GPS เฉยๆ เอาไม้แม่สู